ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอนสิบลูกยิงแรงโคตรเวอร์เผลอรับมือหักแน่อาจมีขยับที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม sub ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับสิบมาถึงพี่โดวิ่งรอมาซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเจ็ดองศาเข้าหามุมอับโกรับไม่ไหวใจไม่ถึงตะบึงไม่ทันมันไวมากยากจริงๆยิงแบบนี้ให้สี่ เด เค อาร์ กูก็ยังว่าขวาหลบว่าวเลย อันดับเก้าปากคนพากยังไม่ทันหน้าบอลแม่งมาที่กำแพงแรงเหมือนปืนยืนขวางก็กลัวตายบอลหายเข้าสามเหลี่ยมเหี้ยมโหดเหมือนโกรธเมียไอตีนเฮียนี่เคลือบฮาคิหรือเปล่าครับผมโอ้โหสองวิถึงประตูกูดูแล้วพากยังไงก็ไม่ทัน อันดับแปดวิ่งจากเลนสองจ้องเข้าเลนในแล้วใส่สุดแรงบอลแรงเหมือนเฟอร์รารี่หนีภาษีปรีไปเช็ดคานโกอุทานไม่ออกพร้อมบอกว่าเล่นแล้วเหรอเมื่อกี้อะไรแวบๆดูครับซัดโคตรไกลมาไวร้อยสามสิบโลเช็ดโดแรงกว่ารถยนต์ชนคานแทบพังโกยืนมึนเหวอไม่เคยเจอละสิท่า อันดับเจ็ดลูกยิงตำนานผ่านมา ยี่สิบ ปีไม่มีลืมแน่แค่พี่คาลอสยอดนักซัดงัดไม้เด็ดเผ็ดที่เฮียเมื่อเฮียคาซัดมหาวิปโยคดังโลกจะทลายตะข่ายแทบกระจุยคุยได้ยันลูกบวชเลยดอกนี้ดูครับภาพช้าโค้งมาเป็นกล้วยแรงดังกระสวยพวยพุ่งมุ่งเข้าเป้าเก๋าสัสสัดจัดว่าขึ้นหิ่ง อันดับหกบอลปริ้นออกมาเข้าพระเจ้ายิงยาวเข้าดาวโลกโยกจากกระวานพลังงานเต็มร้อยไม่ต้องคอยปัดไอสัตว์แค่กระโดดให้สวยพอดูครับร้อยห้าสิบโลเช็ดโดแรงกว่าเวฟร้อยสอยมุมยากมากประสบการณ์นี่แหละงานดีของพี่สลาตัน อันดับห้าพาเดาะเลาะหนีปรีก่อนเข้าในยิงใส่เหมือนลูกซองยืนมองกันหลายหน่อร้องเช็ดพ่อพร้อมกันขาสั่นเหมือนเจอผีเลยดูครับยิงดีแรงได้ลมเด่นเล่นเช็ดคานโกต้องอุทานเลยครับว่า
นะครับก็ขอโทษพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยแล้วกัน
ไอ้เหี้ย อันดับสี่เคลียร์หนีออกมาได้แต่ความตายกำลังมาดังพายุทะลุสิ่งของมองก็ไม่เห็นแรงอีเลฟเว่นชัดๆไอสัตว์ตีนพี่นี่มีในตรัสยัดสตัดอยู่หรือเปล่าวะดูอีกทีครับบอลกระชอกพี่บอกว่าเข้าทางกลางขายิงโหดจริงไม่ติงนังโกแทบพังเลยมั้งเนี่ย อันดับสามเปิดมุมเข้าในไรพิสงมงเคลียร์กลายเป็นเฮียขึ้นบ้านเจอจัดการย้อนสอนแสบสัตว์ซัดสุดแรงมองแม่งไม่เห็นเมื่อกี้นี่เป็นภาพตัดต่อหรือเปล่าวะดูกันช้าๆชัดๆไอสัตว์ตีนหรือร็อกเก็ตเผ็ดจริงๆยิงโคตรเวอร์เจอแถวบ้านนี่ได้เป็นพระอาจารย์ไปแล้วนี่น่าจะเอารูปตีนแกมาเรียมทองอัดกรอบขายคนบูชาแน่แค่สวมใส่ก็ยิงเหมือนไฟเพลิง อันดับสองน้องพามาดูฉากฆาตกรรมทำคดีพยายามฆ่าไหลขวาเข้าในยิงใส่หนึ่งนัดไอสัตว์มือแทบหายตะข่ายแทบวินต้องกินพาราสักห้าหกแผงเลยครับแก้ปวดดูครับไหลนอกสู่ในไปแบบพลิ้วๆยิงแบบแพงๆบอลทะแยงซ้ายเกือบตายไปหนึ่งศพขอจบเพียงแค่นี้และนี่คือขอบเฮ้ยแล้วอันดับหนึ่งไหลเบล อันดับหนึ่งแม่งครึ่งสนามความร้อน สี่สิบ องศาแดดส่องตานึกว่าไฟเผายิงเก๋าสัตว์จัดว่าเด็ดเหมือนยิงจากปากเกร็ดเข้ารามอินทราในช่วง ห้า วินาที ดูครับแรงตีนเดอะฮักตักเต็มแรงแซงแลมโบโกหมดสิทธิ์ปิดประตูเซฟยิงแสบแบบนี้ตีนครีมตีบวกอะไรวะและนี่คือขอบสนาม TOP สิบ แบบ original หากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับและกลับมาพบกับขอบสนาม TOP สิบ สายฮาได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้ะขอบคุณคลิปต้นฉบับ Creative Channel สำหรับคนไม่รีบปิดสกิดชวนดูของแถมแจ่มที่สุดต้องหยุดที่เฮียโจโชหมุนติ้วปลิวด้วยสลิงก่อนหวดจริงด้วยรองเท้าผีบอกคู่ใจบอลพุ่งไปเหมือนทอร์นาโดเช็ดโดกระจุยกระจายไซไฟผสมแฟนตาซีไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยโดนสอยร่วงหมดแม่งมาจบสลดต้องเห็นตูดนี่แหละ
Radio stations, I question they blackness. They call themselves black, but we'll see if they practice. So turn it up, turn it up, turn it up. Yes.